เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องกล่องฟักไข่
ค่ะ โดยสมาชิกผู้จัดทำมีดังนี้
นายพงศกร จำปีหอม ครับ
นางสาวสุภัตราจันทดวงค่ะ นางสาวสุภรากรตีสอนค่ะ นางสาวเพียงอหันกัญญาค่ะ
นายนิธิ คิมหันต์ครับ
นางสาววรดาเพียงปอพานค่ะ เชิญกรรมการรับชมได้เลยค่ะ
การเลี้ยงไก่พื้นเมืองถือเป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยการขยายพันธุ์ของไก่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่ง แต่เกิดปัญหาไก่ไข่ออกมาแล้วมีการวางไข่ทับซ้อนกัน เป็นอุปสรรคต่อการฟักไข่ ยิ่งในช่วงฤดูฝนไก่จะมีความสมบูรณ์มากเหมาะแก่การฟักไข่ ส่งผลให้ปริมาณของไข่ไก่มากเกินไป ทำให้ไข่ที่ล้นออกมาไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวลูกไก่ได้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหา เราจึงได้ประดิษฐ์กล่องฟักไข่ขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณไข่ไก่ที่ฟักออกมาเป็นตัวลูกไก่ และช่วยเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร ให้เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายไก่พื้นเมืองเพิ่มมากขึ้น วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างกล่องฟักไข่ สอง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของงานของกล่องฟักไข่ พวกเราตั้งสมมติฐานว่ากล่องฟักไข่สามารถฟักไข่ได้ โดยมีตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาได้แก่ ตัวแปรต้นคือกล่องฟักไข่ ตัวแปรตามคือประสิทธิภาพการทำงานของกล่องฟักไข่ ตัวแปรควบคุมคืออุณหภูมิและความชื้น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง กล่องฟักไข่สามารถฟักไข่ได้ สอง กล่องฟักไข่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการฟักไข่ได้
เมื่อทราบถึงปัญหา พวกเราจึงเริ่มดำเนินการศึกษาเพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการประดิษฐ์กล่องฟักไข่ จากการศึกษาพบว่าการฟักไข่จะใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน และมีปัจจัยที่สำคัญในการฟักไข่ได้แก่ อุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ความชื้นสัมพันธ์ที่ไข่ควรได้รับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่องฟักไข่ควรมีระบบระบายอากาศที่ดี สามารถระบายอากาศได้อย่างเพียงพอ จึงจะทำให้การฟักไข่ได้ผลดี การวางไข่ในกล่องฟักโดยธรรมชาติแล้ว การเจริญของลูกไก่ในฟองไข่นั้น ลูกไก่จะหันหัวขึ้นด้านบนเสมอ เมื่อไข่ฟักมีอายุมากขึ้น ส่วนหัวและปากของลูกไก่จะอยู่ใกล้ช่องอากาศมากขึ้น จึงควรวางไข่ให้เหมาะสมกับลักษณะทางธรรมชาติ คือ วางเอาด้านป้านขึ้น ซึ่งจะให้ผลดี การกลับไข่ฟักโดยธรรมชาติแล้ว การฟักไข่ของแม่ไก่จะมีการกลับไข่โดยเฉลี่ยทุกๆ สามสิบห้า นาที และถ้าไม่มีการกลับไข่เลย จะทำให้ไข่นั้นฟักไม่ออก ดังนั้นอย่างน้อยที่สุด ควรต้องมีการกลับไข่วันละสามครั้ง แต่สำหรับตู้ฟักไข่ที่มีอุปกรณ์สำหรับการกลับไข่อัตโนมัติ ควรกลับไข่ทุกๆชั่วโมง การกลับไข่เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับการฟักไข่ในระยะแรกๆ และจะหยุดกลับไข่ในสามวันสุดท้าย สอง หลอดไฟ พวกเราเลือกใช้หลอดไฟ อินแคนเดเซนต์หรือที่เรามักเรียกว่าหลอดไส้ เพราะได้พลังงานความร้อนต่อราคามากกว่าเมื่อเทียบกับหลอดชนิดอื่น สาม เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น
ขั้นตอนการประดิษฐ์กล่องฟักไข่ หนึ่ง นำฝากล่องพลาสติกสี่เหลี่ยมใสมาเจาะรูเพื่อติดตั้งเครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นบริเวณฝาด้านบนของฝากล่อง สอง นำขั้วหลอดไฟและพัดลมดูดอากาศมาติดไว้ด้านล่างของฝากล่องโดยใช้น็อตยึดติด สาม วัดขนาดความกว้างความยาวของฐานกล่องบริเวณด้านในเพื่อทำบริเวณที่วางไข่ สี่ ตัดท่อ พี วี ซี แล้วต่อข้อต่อให้เหมาะกับฐานกล่องพลาสติก ห้า ตัดตะแกรงพลาสติกให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ จากนั้นนำสายรัดของมายึดตาข่ายเข้ากับโครงไม้ หก นำโครงไม้ที่ยึดตาข่ายมาใส่ในกล่อง จากนั้นยึดติดด้านล่างด้วยน็อตเพื่อป้องกันการเคลื่อน เจ็ด นำฝากล่องมาปิดกล่อง จากนั้นให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าในวงจร เพื่อให้เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นทำงานได้พร้อมใช้งานสำหรับการฟักไข่
สรุปผลการศึกษาคณะผู้จัดทำได้ออกแบบและประดิษฐ์กล่องฟักไข่ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องตลาด และมีราคาไม่แพง เพื่อใช้ในการฟักไข่ และเพื่อเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร การประดิษฐ์กล่องฟักไข่มีลักษณะเด่นคือ ง่ายสะดวกในการใช้งาน ทำความสะอาดได้ง่าย และมีความทนทาน และสามารถใช้งานได้จริง สามารถฟักไข่ได้ในปริมาณมาก เมื่อทำการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของกล่องฟักไข่ ปรากฏว่าสามารถฟักไข่ได้คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก สูงกว่าการฟักของแม่ไก่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดศูนย์หก และยังทำให้แม่ไก่มีระยะพักตัวเร็วขึ้นกว่าเดิมเท่าตัวอีกด้วย อภิปรายผล จากการประดิษฐ์กล่องฟักไข่พบว่ากล่องฟักไข่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง โดยการนำกล่องพลาสติกมาปรับปรุงและพัฒนาจนเป็นกล่องฟักไข่ วัสดุบางชิ้นสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด นำมาประกอบกันจนสามารถนำไปฟักไข่แทนแม่ไก่ได้ และยังมีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนนำมาใช้งานจริง จนสามารถนำไปใช้งานได้จริง ประโยชน์ของกล่องฟักไข่ หนึ่ง กล่องฟักไข่สามารถฟักไข่ได้ปริมาณที่มากกว่าแม่ไก่สองเท่า สอง แม่ไก่ที่ฟักไข่โดยใช้กล่องฟักไข่สามารถออกไข่ได้เร็วขึ้น ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรเตรียมแหล่งจ่ายพลังงานสำรองเพื่อรองรับพื้นที่ไฟฟ้าดับบ่อย หรือปรับเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนแทน
ผลการดำเนินงานลักษณะกล่องฟักไข่ กล่องฟักไข่ที่ได้มีความกว้าง สามสิบเจ็ด เซนติเมตร ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร และความสูง สามสิบ เซนติเมตร มีปริมาตรภายในกล่อง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ ห้าสิบห้าจุดห้า ลิตร มีอุปกรณ์ที่ควบคุมการทำงานด้านบนของกล่อง ภายในมีหลอดไฟ สอง หลอดเพื่อให้พลังงานความร้อน ภายในกล่องฟักไข่มีพัดลมระบายอากาศ ด้านบนจะพัดความร้อนที่ออกจากหลอดไฟด้านบนลงมาด้านล่างทำให้มีการกระจายตัวความร้อนภายในกล่องเท่ากัน มีถาดวางไข่สำหรับการฟักสูงจากพื้นกล่อง สี่ เซนติเมตร บริเวณถาดวางไข่จะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้น เพื่อตรวจวัดความชื้นที่เหมาะแก่การฟักไข่ ด้านล่างกล่องเหนือบริเวณถาดวางไข่จะมีรูระบายอากาศเพื่อป้องกันการหมุนวนของอากาศภายในกล่อง ประสิทธิภาพการทำงานของกล่องฟักไข่ พบว่าหลอดไส้ที่ให้พลังงานความร้อน การเทน้ำลงบนพื้นกล่องเพื่อเพิ่มความชื้น ให้มีความเหมาะสมในการฟักไข่ การถ่ายเทอากาศภายในกล่องอาศัยพัดลมช่วยให้การถ่ายเทได้ดีขึ้น การวางไข่วางตามธรรมชาติของไข่และมีการกลับไข่วันละ สาม ครั้ง จะทำให้กล่องฟักไข่สามารถทำงานได้ดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า การเปรียบเทียบประสิทธิภาพการทำงานของกล่องฟักไข่เทียบกับการฟักของแม่ไก่ จากการศึกษาประสิทธิภาพการทำงานของกล่องฟักไข่เทียบกับการฟักของแม่ไก่ตามธรรมชาติ พบว่าการฟักของกล่องฟักไข่ใช้ระยะเวลาในการฟักน้อยกว่าการฟักของแม่ไก่
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ